หุ้น Google ปรับตัวลงแรงหลังจากที่คนทั่วโลกกำลัง Search Google น้อยลงนะคะ เรื่องนี้เนี่ยได้รับการเปิดเผยมาจากผู้บริหารฝั่ง Apple ค่ะ ที่ออกมาบอกว่ายอดคนใช้ Google Search ซึ่งเป็น default search ในเว็บเบราว์เซอร์ของ Apple เนี่ยกำลังลดลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง Apple จะยอมรับสิ่งนี้ไม่ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย Google คือผู้ผูกขาดในตลาด Search Engine เลยใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ตัวเลขนี้เนี่ยลดต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคนทั่วโลกตอนนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังปันใจออกจากการใช้ Google เป็นที่ Search หาข้อมูลค่ะ คำถามก็คือว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ต้องบอกว่าเหตุผลสำคัญเนี่ยมันคือการมาของ generative เอ ไอ นะคะที่ทำให้หลายคนนั้นเริ่มที่จะใช้ตัวของ เอ ไอ เนี่ยในการหาคำตอบหาข้อมูลแทน นอกจากนั้นเนี่ยคนรุ่นใหม่อย่างเช่น Gen Z เนี่ยถ้าจะหาเรื่องของแฟชั่นร้านอาหารที่ท่องเที่ยวจะใช้ TikTok หรือว่า Instagram นะคะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยกระทบกับ Google มากพอสมควร เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่ะ แต่อีกในมุมนึงเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าตัว Google เองก็เริ่มที่จะมีปัญหา เพราะว่ามันมีเสียงที่ออกมาบอกจากผู้ใช้งานนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ย Google มีโฆษณาเยอะเกินไปทำให้เวลา Search ขึ้นมาแล้วเนี่ยเจอเว็บไซต์ที่มีคุณภาพต่ำแต่พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยติด เอส อี โอ นะคะก็เลยทำให้ผู้ใช้งานไม่ได้ข้อมูลตามต้องการทำให้ปันใจได้โดยง่ายค่ะ ต้องบอกนะคะว่าสิ่งนี้ Google เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก เพราะว่าสัดส่วนรายได้เกินกว่าครึ่งนั้นมาจาก Google Search เนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเขาก็พยายามพัฒนา เอ ไอ ตัวของเขาเองอย่าง Gemini ขึ้นมาเหมือนกัน แต่คีย์สำคัญก็คือว่าเมื่อรายได้ของฝั่งโฆษณาจาก Google Search นั้นกำลังลดลง ในขณะที่ต้องทุ่มเม็ดเงินในการพัฒนา เอ ไอ ใหม่ๆ เพื่อที่จะไปแข่งกับคนอื่นๆ ถือว่าเป็นวิกฤตที่ร้ายแรงที่สุดนับตั้งแต่ Google เนี่ยก่อตั้งบริษัทมา ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะ แต่ทีนี้มันมีอีกมุมหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คิดถึงนะคะ ก็คือว่าจริงๆ แล้วการที่ Apple เนี่ยออกมาบอกนะคะว่าจะเปลี่ยน default search จาก Google ไปเป็นเจ้าอื่นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Google อีกด้านหนึ่งก็คือ Google เนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินปีละประมาณ หกแสนล้านบาทให้ Apple อีกต่อไปนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้จาก Google Search เลย เพราะฉะนั้นมันมากพอสมควรและอาจจะมากพอที่ทำให้ Google นั้นเอาไปหาทางแก้เกมนี้ก็ได้เช่นกัน เรียกว่าเกมนี้ยังอีกยาว แต่ก็ถือว่าเป็นมหากาพย์ที่น่าจับตามากๆค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เหมือนกันที่พฤติกรรมของการ search หาข้อมูลของคนทั่วโลกกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะส่งผลกระทบต่อบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Alphabet ด้วย